รวม เจ็ด อันดับแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ที่น่าซื้อและน่าใช้งานมากๆในปี สองพันยี่สิบสาม ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ แท็บเล็ตรุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ เจ็ด ก็จะเป็น B Max ไอ เก้า Plus จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ให้หน่วยความจำภายในมา สามสิบสอง กิก มีลำโพงคู่แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้อเสียหรือว่าข้อพิจารณาของแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็คือ ไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ ซี พี ยู ไม่ได้แรงอะไรมากมาย การใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ได้ลื่นไหลเท่าแท็บเล็ตราคา ห้าถึงหกพัน บาท แต่ก็แลกมากับราคาค่าตัวที่ถูกมากๆ และได้ขนาดหน้าจอโคตรใหญ่ แต่ใครที่อยากได้แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ลำโพงดัง เน้นการใช้งานทั่วไป และมีราคาถูกมากๆ ก็ไปหาซื้อตัวนี้มาใช้งานได้เลย อันดับที่ หก ของวันนี้ก็จะเป็น Teclast พี ยี่สิบห้า ที จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะขึ้นเป็น หกสิบสี่ กิก รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงคู่ มีแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณครึ่งโลหรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม กรัม ราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาท ข้อเสียหรือว่าข้อพิจารณาก็คือไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ ซี พี ยู ไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับแท็บเล็ตราคาแพง แต่ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตราคาไม่เกิน สามพัน บาท ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ลื่นพอสมควร จุดที่น่าสนใจของแท็บเล็ตรุ่นนี้ ก็คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆ หน่วยความจำภายในค่อนข้างเยอะ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงคู่ มีการออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ แถมยังมีราคาค่าตัวค่อนข้างถูก ถ้าอยากได้แท็บเล็ตคุณภาพดี มีราคาถูกสักรุ่นมาใช้งาน บอกเลยว่ารุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อันดับที่ ห้า ก็จะเป็น Teclast พี ยี่สิบ เอช จุดเด่นก็คือหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ให้หน่วยความจำภายในมา หกสิบสี่ กิก รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รุ่นนี้ใส่ซิมการ์ดได้ มีลำโพงคู่ รองรับ สี่จี มีแบตเตอรี่ความจุเยอะขึ้นเป็น หกพัน มิลลิแอมป์น้ำหนัก ห้าร้อยสามสิบ กรัม และมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเป็น สามพันแปดร้อยหกสิบ บาท สำหรับคนที่อยากได้แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ ต้องการแท็บเล็ตรุ่นใหม่ที่มีราคาค่อนข้างถูกใส่ซิมการ์ดได้ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับการใช้งาน สี่จี มีลำโพงคู่แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคา สเปคที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนก็คือแบตเตอรี่ความจุเยอะขึ้นใส่ซิมการ์ดได้ และใช้งานทั่วไปได้ดีขึ้นกว่าเดิม อันดับที่ สี่ ก็จะเป็น Teclast พี สามสิบ เอช จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Android สิบสอง หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก มีลำโพงคู่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต หกพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว น้ำหนัก ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กรัม ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้อพิจารณาของรุ่นนี้ก็คือไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ และ ซี พี ยู ไม่ได้แรงมาก จุดที่น่าสนใจก็คือหน้าจอใหญ่ลำโพงดัง Android เวอร์ชันใหม่ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี อันดับที่ สาม ก็จะเป็น B Max ไอ สิบ Pro จุดเด่นก็คือหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดสูงขึ้นกว่าเดิมเป็น Full เอช ดี หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก ใส่ซิมการ์ดได้แถมยังรองรับ สี่จี มีลำโพงคู่มีแบต หกพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สเปคภายในอาจจะไม่ได้โหดมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานและเหมาะสมกับราคา ข้อพิจารณาก็คือไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ Android ยังเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด แต่จุดที่น่าสนใจก็มีความละเอียดหน้าจอค่อนข้างสูง ความละเอียดหน้าจอสูงขึ้นในขณะที่มีหน้าจอค่อนข้างใหญ่ ใส่ซิมการ์ดได้ รองรับ สี่จี มีความจุแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ สำหรับความลื่นไหลอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเฟซ เล่นไลน์ ดู YouTube ตอบข้อความ ดูหนังหรือวิดีโอคอล อาจจะไม่ได้รวดเร็วมาก แต่ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจถ้าเทียบกับราคา อันดับที่ สอง ก็จะเป็น Alldocube Smile X สำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าให้สเปคภายในมาค่อนข้างจะสูงมากๆ และมีจุดเด่นค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดค่อนข้างสูงถึง Full เอช ดี ซี พี ยู แรงมากๆ อย่าง Unisoc ที หกหนึ่งศูนย์ หน่วยความจำเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิก ใส่ซิมการ์ดได้รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงคู่มีแบต หกพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จ สิบ วัตต์ ซึ่งก็ยังถือว่าไม่ใช่ระบบชาร์จเร็ว ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้แถมเคสมาให้ด้วย ข้อพิจารณาของแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็คือ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าให้สเปคมาสูงมากๆ ไม่มีข้อพิจารณาส่วนไหนเลย ถ้าจะให้หาข้อติมันจริงๆ ก็คงจะเหมือนๆกับทุกรุ่นที่แนะนำผ่านมาก็คือ หาซื้อได้ค่อนข้างยาก ไม่ได้มีศูนย์บริการทั่วประเทศ ไม่ค่อยมีคนรู้จัก จุดที่น่าสนใจก็จะเป็นในเรื่องของความคุ้มค่าที่ให้สเปคมาสูงมากๆ หน้าจอใหญ่ ความละเอียดสูง ลำโพงดัง รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับ สี่จี มีแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ ใช้งานลื่น และที่สำคัญเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ค่อนข้างดี อันดับที่ หนึ่ง หรือว่ารุ่นสุดท้ายรุ่นที่คุ้มค่ามากที่สุดก็คือ Alldocube iPlay ห้าสิบ จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอใหญ่มากๆถึง สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดสูงมากๆถึง สองเค ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ซี พี ยู แรงที่สุดในราคานี้อย่าง Unisoc ที หกหนึ่งแปด หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใส่ซิมการ์ดได้ มีลำโพงคู่ มีแบต หกพัน มิลลิแอมป์ ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคาตัวเครื่องรวมเคสจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สำหรับสเปคภายในต้องบอกว่ารุ่นนี้ให้มาสูงที่สุดในราคา สี่พัน บาท ในขณะที่ราคาค่าตัวถูกกว่าบางรุ่นค่อนข้างเยอะ ถ้าเน้นความคุ้มค่า อยากได้แท็บเล็ตที่มีการออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ หน้าจอใหญ่ ลำโพงดังความละเอียดสูงมากๆ แถมยังรองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใช้งานลื่น และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ดีรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าเน้นความคุ้มค่าหรือเน้นสเปคภายในเป็นหลัก ก็ไปจัดตัวนี้มาใช้งานได้เลยสำหรับใครสนใจแท็บเล็ตรุ่นไหนที่เอามาแนะนำตามห้างหรือตามศูนย์บริการ อาจจะไม่ค่อยมีขายกัน ยังไงก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ถ้ากลัวจะโดนโกง หรือกลัวจะไม่ได้ของแท้เพื่อความสะดวกสบายของทุกคน ผมก็ไปหารวบรวมลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้มาแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป สำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ทุกร้านเชื่อถือได้และขายของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะดีใจมากๆเลย